สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับวิธีการทำ Search Ads นะครับใน Google Ads สำหรับผู้ที่มีงบโฆษณาน้อย ดูซิว่าเราควรจะมีกลยุทธ์อย่างไรเพื่อจะให้ปรับแคมเปญโฆษณาของคุณให้มันเหมาะสมกับงบโฆษณาของคุณนะครับ ก็ถ้าคุณเคยทำ Search Ads อยู่แล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าโฆษณารูปแบบนี้เป็นการประมูลสู้กับคู่แข่งขันรายอื่น ที่เราคุยกันคือ Search Ads นะครับ คีมีคนคนพิมพ์โฆษณาพิมพ์ keyword เข้าไปโฆษณาของคุณแสดงขึ้นมาคุณต้องไปต่อสู้กับผู้แข่งขันรายอื่น คราวนี้ถ้าคุณมีงบน้อยเนี่ยงบน้อยในความหมายนี้ ผม ใช้เกณฑ์ของผมแล้วกันนะครับ ถ้ามีงบต่อวันเนี่ยไม่เกิน ห้าร้อย บาท ผมถือว่าเป็นงบโฆษณาที่น้อยนะครับ จริง ๆ มันจะมีปัจจัยหลายอย่างขึ้นอยู่กับการแข่งขัน keyword ของคุณด้วยบาง keyword มันแพงมาก บางทีมีวันละ ห้าร้อย บาท หรือ หนึ่งพัน บาทยังน้อยเกินไปเลยนะครับ แต่เอาแค่ค่าเฉลี่ยก่อน ถ้าคุณยิงโฆษณา Google Google Ads หรือหรือ Search Ads เนี่ยวันละ หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท สามร้อย บาท สี่ร้อย บาท ห้าร้อย บาทเนี่ยผมถือว่าเป็นงบน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องตั้งแคมเปญตั้งค่าอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันสอดคล้องทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะแสดงโฆษณาได้มีประสิทธิภาพสูงสุด เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ไปดูที่ หน้าจอเลยครับ ไปดูที่หน้าจอเลยครับ ผม list ออกมาก่อนนี่คือ สาม สี่ ห้า เรื่องที่ผมจะคุยในวันนี้นะครับ เรื่องแรกก็คือวิธีการใช้ keyword ผมจะเล่าให้คุณฟังว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาทำ Search Ads เนี่ยเขาพยายามจะใช้ keyword เยอะๆเลย ซึ่งมันไม่ได้ผิดอะไร แต่ในกรณีที่คุณงบน้อย ผมแนะนำว่าใช้ keyword บางตัวก็พอ สองถึงสาม ตัวก็พอแล้วนะครับ เป็น keyword ที่ตรงกับธุรกิจของคุณก็พอแล้ว แล้วก็อาจจะต้องมีการเสริมด้วยสิ่งที่เรียกว่า long tail keyword เข้าไปด้วย เพื่อจะ หลบการแข่งขันให้มันไปเจอในคำที่คนแข่งขันน้อยลง คือเป็น keyword ที่มันยาวมากขึ้น ซึ่งเทรนด์ของสมัยใหม่เนี่ยคนเริ่มจะ search long tail keyword มากขึ้น สืบเนื่องมาจากบางคนใช้เสียงในการ search ครับ พอเป็นเสียงเนี่ย เขาจะทำให้ keyword มันยาวขึ้นเอง เพราะเขาจะพูดเอา หรือมันมี พฤติกรรมของกลุ่มคนกลุ่มลูกค้าคุณเริ่มจะหาอะไรที่มันเฉพาะตัวมากขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องนั้น เสร็จแล้วเนี่ยโดยเชิงเทคนิคในการตั้งแคมเปญควรจะจำกัดพื้นที่จำกัดเวลา เพราะงบเราน้อยเราจะไม่ไปแสดงโฆษณาในพื้นที่กว้างๆ หรือเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็การทำ negative keyword ถ้าคุณ ถ้าคุณทำโฆษณาอยู่แล้วนะครับ การทำ negative keyword ตัด keyword ที่ไม่ดีออกต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะเรามีงบน้อยเราก็ต้องขยันว่าง่ายๆ และเรื่องสุดท้ายคือการปรับแต่งเว็บไซต์ของคุณ การปรับแต่ง keyword ให้มีคะแนนคุณภาพสูงๆ ยิ่งคะแนนคะแนนคุณภาพที่ Google Ads ให้เนี่ยเขาเรียกคะแนนคุณภาพนะครับ ยิ่งถ้าได้สูงมากเท่าไหร่โอกาสที่จะทำให้ค่า cost per click ค่าโฆษณาต่อคลิกก็ถูกลง นี่เป็น ห้า เรื่องที่ผมคิดว่า คุณควรจะทำในกรณีที่คุณงบน้อย จริง ๆ แล้วงบไม่น้อยก็ควรทำแต่งบน้อยต้องเน้นเข้าไปอีกนะครับ ในตารางเนี่ยผมก็เล่าให้คุณฟังแบบนี้เดี๋ยวผมเล่าทีละเรื่อง แล้วผมก็บอกตัวชี้วัดไว้ด้วย เพื่อคุณเอาไปดูโฆษณานะครับถ้าเป็นคนงบน้อยควรจะดู ซี พี ซี cost per click ดูก่อนว่าค่าโฆษณาต่อคลิกคุณแพงหรือมันไม่แพงนะครับ ก็ต้องสังเกตดู ซี ที อาร์ ดูว่าเปอร์เซ็นต์การคลิกเป็นยังไง ยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงควรจะสูงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าให้ดีควรจะ สิบเปอร์เซ็นต์ up ขึ้นไป ยิ่งดีใหญ่ เพราะไอ้พวกนี้จะช่วยทำให้ค่าโฆษณาคุณถูกลง ดู Quality Score ยิ่งเรามีงบน้อยเราก็ต้องขยัน ปรับแต่งโฆษณา ปรับแต่งเว็บไซต์ ปรับแต่ง keyword ให้ได้คะแนนคุณภาพ หรือที่เรียกว่า Quality Score สูงๆนะครับ ผมเริ่มแบบนี้ก่อน เริ่มแรกก่อนเรื่อง keyword ถ้าคุณไปดูในผมให้ดูในแคมเปญโฆษณาก่อนนะครับ สมมติผมมีแคมเปญโฆษณา นี่เป็นแคมเปญโฆษณาของผมนะครับ อย่างที่ผมแนะนำลองปิดก่อนยกตัวอย่างที่นี้เป็นแคมเปญโฆษณาของผม ควรจะมี keyword ไม่มาก สมมติว่ายกตัวอย่างคุณมีงบโฆษณาต่อวัน ห้าร้อย บาทหรือไม่เกินนะครับ ควรจะเลือก keyword แค่ สองสาม ตัวเข้าไป แล้วขอให้เป็น keyword ที่เป็นแบบวลีในสไตล์ของผม ผมจะแนะนำให้เป็นแบบวลีนะครับ นี่คือ keyword ถ้าคุณเข้ามาดูแล้ว เผอิญว่าผมมีงบโฆษณาพอสมควรผมเห็นเนี่ย นี่คือคนทั่วไปก็ทำในหนึ่งกลุ่มโฆษณาหรือหนึ่ง ad group จะมีหลาย keyword ที่ที่สอดคล้องกัน แต่ถ้าคุณมีงบน้อยผมคิดว่าเอาแค่ main หลักๆ พอ สองสาม ตัวพอแล้วนะครับ แล้วปล่อยให้ run โฆษณาไป แล้วดูซิว่างบน้อยของคุณยกตัวอย่างเช่น คุณ run วันละ สามร้อย บาทเนี่ยงบโฆษณาหมดไหม ถ้างบโฆษณาหมดก็ไม่ต้องห่วงอะไร ว่าต้องไปเพิ่ม keyword นู่นนี่นั่นเพื่อจะให้คนเห็นมากขึ้น เพราะขนาด สามร้อย บาท มี keyword แค่ สองสาม ตัวก็หมดแล้ว ผมคิดว่ามันโอเค แต่ประเด็นคือต้องพยายามทำ keyword ที่เรียกว่าวลี มีเครื่องหมายฟันหนูอย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ Google ส่งโฆษณาคุณกว้างเกินไปสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับ ใช้วิธีนี้ใส่วลีเข้าไปแบบนี้นะครับ มีสัญลักษณ์แบบนี้ ถ้าคุณเห็นสัญลักษณ์ แล้วก็เห็นว่าเนี่ยก็เขียนว่าการทำงานแบบวลีนะครับ ให้คุณทำอย่างนี้สัก สองสาม ตัวแล้วทำแบบนี้ ถ้าคุณอยากจะเพิ่มบอกอันนั้น สองสาม ตัวมันน้อยไปสำหรับเขาสำหรับคุณเพียงแต่เอออยากจะเพิ่มคุณทำไง ถ้าจะเพิ่มเพิ่ม long tail keyword long tail keyword อย่างที่ผมว่าแทนที่จะเป็นคำสั้นๆ ขอให้มันยาวมากขึ้น เพราะคนสมัยใหม่ด้วยพฤติกรรมเขาจะ search อะไรที่ตรงเฉพาะสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่เป็นการใช้เสียง search ใน Google Assistant หรือใน Siri เนี่ย มันได้ทำให้เป็นคนที่ search จะจะมีความยาวมากขึ้น งั้นคุณอาจจะต้องเพิ่ม keyword ที่มันยาวๆ มันจะแข่งขันกันน้อย วิธีจะหาคำเหล่านั้นเนี่ย ก็อาจจะต้องคิดไอเดียขึ้นมาหรือใช้ ChatGPT ครับ ผมก็ลองทำ ChatGPT หา Long Tail Keyword สมมุติว่าผมจะขายคอนโดคอนโดมิเนียมที่สามย่านอย่างเงี้ยผมบอกให้ให้ ChatGPT หา Long Tail Keyword เพื่อจะหาไอเดีย เห็นไหมครับ ขายคอนโดสามย่านใส่คำว่า เอ็ม อาร์ ที เข้าไปด้วย หรือเป็นคอนโดสองห้องนอน คอนโดใกล้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือมมหาลัยจุฬาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คอนโดพร้อมเช่าสามย่านอะไรเงี้ยคุณให้ให้เห็นไอเดียก่อน ว่ามันจะต้องยาวขึ้น เพราะว่าหลายคนอาจจะ search แบบนั้น คุณอาจจะไปคิดต่อว่าคนส่วนใหญ่นอกจาก search คำสั้นๆที่เป็น main หลักแล้วเขา search คำแบบไหนขอให้มันยาวขึ้น เพื่อมันจะเฉพาะเจาะจงมากขึ้น อันเนี้ยผมคิดว่าเป็นทางที่จะไปสำหรับคนงบน้อย หรือใช้ Keyword Planner คุณเข้าไปในในในหน้า Google Ads ของคุณ คุณไปดูที่เมนู มันจะมีเครื่องมืออยู่ เสร็จแล้วคุณมีคำว่าเครื่องมือวางแผน keyword หรือ Keyword Planner คุณคลิกเข้าไปเลยถ้าคุณเคยใช้นะครับ แล้วคุณก็หาไอเดียว่า Keyword Planner เนี่ย มี keyword อะไรบ้าง เช่นผมใส่ขายคอนโดสามย่านเข้าไป ขายคอนโดใกล้ เอ็ม อาร์ ที เข้าไปเขาจะไล่เขาเขาก็จะมีข้อมูล keyword ออกมา คุณก็มาดูว่ามันมีตัวไหนที่เราน่าใช้ไหมดูจากเทรนด์แล้วเนี่ย นอกจากคอนโดแล้วควรจะใส่ เอ็ม อาร์ ที แล้วอาจจะต้องใส่สถานีเข้าไปด้วย เอ็ม อาร์ ที สถานีอะไรใส่เข้าไป ก็อาจจะเป็นไอเดียคุณก็มาไล่ดู ว่าคนส่วนใหญ่ search เนี่ยนี่เป็น volume search ที่ Google เขาไปเก็บมา สิบสอง เดือนย้อนหลัง อย่างน้อยเราก็ทำให้เราเห็นได้ว่าคนส่วนใหญ่ search ว่าอะไรมานะครับ ผมคิดว่านี่เป็นอย่างแรกที่คุณควรทำถ้าคุณจะเรียนเรื่อง keyword ทำให้มันน้อย แต่ถ้าคุณอยากให้มันมากก็ใส่ long tail keyword เข้าไปนะครับ เป็นเรื่องที่ หนึ่ง เรื่องที่ สอง เรื่องต่อไปคือจำกัดพื้นที่แล้วก็เวลาในการทำโฆษณา แน่นอนบางท่านจำกัดอยู่แล้วกรุงเทพปริมณฑลแต่ถ้างบคุณน้อยๆ อาจจะจำกัดมากกว่านั้นเข้าไปอีกนะครับ อาจจะเป็นบางเขตบางจังหวัด หรือเอาแค่รัศมีรอบๆ ธุรกิจของคุณก็พอแล้วนะครับวิธีทำเนี่ยคุณไปที่แคมเปญคุณคลิกเข้าไปที่แคมเปญนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีให้ตั้งค่าตำแหน่งที่ตั้ง คุณเข้าไปคุณก็อาจจะเลือกให้มันแคบหน่อยนะครับ เพราะเงินเราไม่มาก งั้นเราเราขอให้เลือกแคบหน่อย ถ้าเป็นแคมเปญเนี่ยผมเลือกกรุงเทพปริมณฑล พอคุณเข้าไปในตำแหน่งที่ตั้งเนี่ย กดเข้าไปเนี่ยในแคมเปญผมเห็นไหมฮะมี สามสี่ พื้นที่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ คุณอาจจะเลือกใหม่ สมมุติว่าในเคสของคุณนะผมผมไม่ save นะ ผมอาจจะเอาออกเอาแค่กรุงเทพอย่างเดียวแบบนี้ หรือคุณใส่แค่บางพื้นที่ที่เป็นเขตเข้าไป ก็ได้ในเขตของของคุณนะครับ เช่นผมลองเป็น ผมเป็นเขาเรียกอะไรนะรหัสไปรษณีย์แต่ต้องเป็นกรุงเทพก่อนนะครับ ผมก็ไปหารหัสไปรษณีย์กรุงเทพมาใส่เข้าไปเผื่อมันไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีไหมฮะหนึ่งศูนย์มีหนึ่งศูนย์สองห้าแค่ยกตัวอย่างให้คุณเห็นนะครับ ผมอาจจะใส่รหัสไปรษณีย์เข้าไปอย่างนี้ ใส่หรือใส่เป็นสถาใส่เป็นเขตเข้าไปดูซิมันจะได้ไหมนะ แต่ไอเดียให้คุณเห็นไอเดียก่อนสะพานสูง มีทับช้างก็อยู่ใกล้ผม สมมุติอย่างนี้นะฮะ ใส่เข้าไป แต่อย่างน้อยทำให้คุณเห็นภาพก่อนว่า เออ คุณอาจจะต้องเลือกอย่างนี้ หรือเลือกเป็นบางอำเภอในพื้นที่คุณ หรืออย่างน้อยก็กรุงเทพอย่างเดียว ไม่ไปที่อื่น ถ้าคุณรู้สึก แล้วลองทดลองทำดูก่อนว่า ในเงินที่คุณใช้เนี่ยมันหมดไหม ถ้ามันหมดก็ความหมายคือขนาดพื้นที่หลักๆของคุณยังหมดเลย ไม่ต้องกระจายให้กว้างแล้ว นี่เป็นไอเดียนะครับ คุณสามารถจะปักหมุดได้ คุณกดรัศมีตรงนี้ คุณอาจจะปักหมุดได้ นะครับ เช่น ห้า กิโลรอบพื้นที่ของคุณก็สามารถปักหมุดได้ คุณก็ดูว่าตรงไหนคือสิ่งที่คุณจะปักหมุดนะฮะ เช่นผมเอาตรงนี้ ตรงนี้มันน่าจะเป็นวันสุวรรณภูมิแค่ยกตัวอย่างให้คุณเห็นนะครับ คุณก็กดโหมดแล้วก็ปักหมุดตรงนี้ก็ได้ นะครับ มันก็จะเป็นเป็นแล้วก็รวมไปเลย เป็นรอบสุวรรณภูมิเห็นไหมครับ งั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยทำให้แคมเปญโฆษณาคุณเนี่ยไปในจุดที่น่าจะเป็นโอกาสสูงที่สุด เพราะลูกค้าคุณจะอยู่เท่านั้น อย่า อย่า อย่าหวังพื้นที่มากๆ ทั้งงบคุณน้อยๆนะครับ ก็ต้องมาปรับอย่างนี้ อีกตำแหน่งหนึ่งที่จะปรับผมไม่เซฟนะครับ ก็คือเวลาครับ ช่วงเวลาที่ทำโฆษณา เห็นไหมครับ ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยมันจะเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมมติคุณมีเงิน สามร้อย บาทต่อวัน อ่ะ Google Ads เขาก็จะไปหารมาเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อย หาร ยี่สิบสี่ ตกชั่วโมงละ แถวแถวสิบกว่าบาท โฆษณาคุณก็ค่อยๆแสดงมันไม่ถี่มาก แต่ถ้าคุณบอกให้ธุรกิจของคุณน่าจะเป็นช่วงเช้า คุณก็มาปรับแต่งได้ครับ เนี่ยผมปรับแต่งในหน้าจอนี้นะฮะ ของผมรันตั้งแต่ แปดโมงเช้ายันเที่ยงคืน บางทีอาจจะปรับให้มันน้อยกว่านี้ก็ได้ อาจจะเที่ยงคืนอาจจะไม่ถึงและอาจจะเหลือแค่หกโมงเย็น ก็พอแล้ว แล้วดูซิเงินมันหมดไม่หมดนะครับ ผมก็อาจจะปรับเป็นหกโมงเย็นสมมตินะ ทำให้คุณเห็นภาพนะครับ เนี่ยเป็นการควบคุมโฆษณา แล้วก็กดบันทึกไป โฆษณาคุณก็จะแสดงสั้นลงแต่ความสั้นก็ทำให้แต่ละชั่วโมงเนี่ยความถี่ในโฆษณาที่เขาจะนำส่งก็ดีมากขึ้น อันนี้เป็นไอเดีย ข้อที่สาม สำหรับคนที่งบน้อยผมคิดว่าทำอย่างเงี้ยเพื่อจะทำให้โฆษณาคุณมีประสิทธิภาพสูงสุด ไอเดียข้อที่สี่ไม่ว่างบน้อยหรืองบมากจำเป็นต้องทำนะครับ เรียกว่า negative keyword ตัดคำที่ไม่ดีออกจากการส่งโฆษณา เพราะเวลาที่ส่งโฆษณาไปเนี่ยผมกลับไปที่แคมเปญก่อน อ่า Google เขาส่งโฆษณาไปใน keyword ที่เราตั้งแต่มันจะไปที่ที่กว้างกว่านะครับ เช่นถ้าเป็นการตลาดออนไลน์ของผมเนี่ยมีหลายคำเลย แต่เวลาเขาส่งไปเนี่ยคุณเข้ามาที่เมนูกดที่ข้อมูลเชิงลึกจะมีข้อความค้นหาอยู่เนี่ยหรือภาษาอังกฤษเรียก search term ตัวเนี้ยเขาจะบอกแล้วถ้าคุณเลือก เจ็ด วันย้อนหลัง สิบสี่ วันย้อนหลังต้องทำอยู่เรื่อยๆนะครับ คุณจะเห็นเลยว่าคน search คำว่าอะไรเข้ามา แล้วคลิกที่โฆษณาของคุณ เช่นของของผมในหน้าจอนะครับ รับยิง ad Facebook รับยิง ad เนี่ยโอเค happy คนเหล่านี้น่าจะมีโอกาสเป็นลูกค้าผม แต่มีนี้เข้ามาเห็นไหมครับเอเจนซี่ย่านลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด เขา Google เขาเดาให้ว่าคนเหล่านี้น่าจะต้องการหาเอเจนซี่แต่เพิ่นเพลินว่าลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด มันไกลจากของผม งั้นผมคิดว่าโอ้ไม่เอา Google คำนี้ถ้ามีคน search มาอีก ครั้งนี้โอเคมันไปแล้ว แต่ครั้งหน้าไม่ให้มันขึ้นได้ไหม ครั้งนี้ขึ้นครั้งหนึ่งเนี่ย ผมเสียตั้ง ผมเสียไปแล้วต้อง ร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทสำหรับคำนี้มีคนคลิกตั้ง แปด ครั้งเนี่ยใน เจ็ด วันที่ผ่านมา ผมต้องการจะประหยัดเงินเนี่ยเพราะเงินผมมีไม่มาก ผมก็ทำ negative keyword ผมคลิกแล้วผมก็กดเป็น keyword เชิงลบภาษาไทยนะครับเขาก็จะยกเว้นขึ้นมาแบบนี้ ในพรุ่งนี้เวลาโฆษณาแสดงใคร search คำว่าเอเจนซี่ลาดย่านลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดโฆษณาผมก็ไม่ขึ้นมาแล้ว อย่างเงี้ยคุณต้องทำอยู่สม่ำเสมอ ถ้าคุณรู้ tactic เนี่ยมันจะประหยัดเงินโฆษณาของคุณ และทำให้เงินที่คุณมีน้อยอยู่แล้วต่อวันเนี่ยใช้ได้คุ้มค่ามากขึ้น แคมเปญคุณก็แข็งแรงมากขึ้น นี่เป็น key ปัจจัยหลักในการทำให้โฆษณามีประสิทธิภาพนะครับ เอาตัวนี้ไปใช้ดูนะครับ เสร็จแล้วเรื่องสุดท้าย คือการเพิ่มคะแนนคุณภาพ นี่ก็เป็นทางทฤษฎีเหมือนกันว่าแคมเปญคุณต้องต่อสู้แคมเปญของคนอื่นๆนะครับ Google ใช้คะแนนตัวเนี้ยเป็นตัวเปรียบเทียบเรียกว่าคะแนนคุณภาพ เพราะงั้นคุณต้องมาปรับแต่งคะแนนคุณภาพคุณให้ดี มีอยู่ สาม เรื่องนะครับในคะแนนคุณภาพ ผมเปิดหน้าจอให้คุณดูก่อน คุณสามารถจะ add คอลัมน์คะแนนคุณภาพได้ ในการสมมติผมไปที่มันจะอยู่ในเลเวล keyword นะครับ ผมไปที่แคมเปญของผมคือแคมเปญตะกี้นี่แหละเอาผมเอาอีกแคมเปญนี้ก็ได้ครับ ไปการตลาดออนไลน์นี่คือ keyword นะครับ แล้วถ้าคุณ add คะแนนคุณภาพมามันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่คือคะแนนคุณภาพ คะแนนเต็ม สิบ คุณต้องได้แถวแถวเจ็ดขึ้นไป ยิ่งได้มากเท่าไหร่ก็โอกาสที่จะทำให้ค่าคลิกคุณถูกลงโอกาสที่โฆษณาแสดงก็มีมากขึ้นไปต่อสู้กับผู้ผู้ทำโฆษณารายอื่น ตรงนี้คุณต้องปรับอ่าแล้วจะปรับยังไง Google เขาดูอยู่ สาม อย่าง ถ้าคุณดูในหน้าจอนะครับ หนึ่ง ดู ซี ที อาร์ ที่คาดหวัง ภาษาอังกฤษเรียก expected ซี ที อาร์ ก็คือเขารู้เลยว่าคำว่ารับทำการตลาดออนไลน์ ถ้าโฆษณาอันนั้นไปแสดงนะ ต้องมีเปอร์เซ็นต์การคลิกที่เท่าไหร่ ยิ่งสูงยิ่งดี ถ้าต่ำแสดงว่าโอ้นี่มันต่ำกว่าค่าเฉลี่ย งั้นเราต้องทำให้มันสูงสูง วิธีทำให้มันสูงสูงก็คือคุณต้องใช้ keyword ที่มันตรงกับกลุ่มเป้าหมาย เขียนข้อความโฆษณาให้โดนใจ เขาจะให้คลิกที่โฆษณาของคุณ ผมอธิบายสั้นๆ ให้เห็นเป็นคอนเซปต์นะครับ ผมพูดเรื่อง quality score ไว้หลายหลายทีแล้วในวิดีโอ YouTube ตัวอื่นคุณไปหาดูได้นะครับ แต่ให้เห็นคอนเซปต์ก่อนว่าประมาณนี้ สอง ต้องดูที่ผมกระโดดมาตัวนี้ก่อน ความเกี่ยวข้องกับโฆษณา เวลาคุณทำโฆษณาเนี่ย keyword ข้อความโฆษณาและหน้าโฆษณาควรจะเกี่ยวข้องกัน ยิ่งเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่ยิ่งดี เขาให้คะแนนของผมสูงกว่าค่าเฉลี่ยไหมครับ จะมีอยู่สามเลเวล ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยก็อยู่ในค่าเฉลี่ยแล้วก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ และ landing page experience ก็คือคอนเทนต์ในหน้า landing มันเป็นยังไง โหลดเว็บไซต์โหลดเร็วไหมลูกค้าเข้าไปแล้วอยู่นานๆ เห็นคอนเทนต์ที่มีคุณภาพที่เขาต้องการไหม ของผมอยู่ในค่าเฉลี่ยไม่ถึงกับดีมาก คุณไปดูตรงนี้แล้วคุณจะเห็นสัญญาณว่า keyword ที่คุณต้องการเนี่ยคะแนนเป็นเท่าไหร่ ถ้าคะแนนมันต่ำกว่า เจ็ด ยกตัวอย่างเช่น สาม สอง สี่ อะไรเงี้ย คุณก็ต้องมาปรับ สาม ตัวนี้ ถ้าคุณไม่มีข้อมูลเนี้ยคุณต้อง add คอลัมน์นี้เพิ่ม วิธี add คอลัมน์คุณกดคอลัมน์ตัวนี้ กดแก้ไขคอลัมน์แล้วคุณก็ search คะแนนคุณภาพตัวนี้เข้าไป แล้วคุณก็ add เข้าไปผมทำให้คุณดูนะครับ แต่เพื่อนผมผมมีอยู่แล้วเนี่ยอย่างนี้นะฮะ แล้วคุณก็กด add เข้าไป มันจะมีอยู่ สี่คอลัมน์คะแนนคุณภาพ ซี ที อาร์ ที่คาดหวังประสบการณ์ landing page หรือ landing page experience ภาษาอังกฤษนะครับ ความเกี่ยวข้องของโฆษณาหรือ ad relevance คำว่าภาษาอังกฤษนะครับ นี่เป็นวิธีที่ผมทำเพื่อจะสำหรับคนที่งบน้อยๆ ถ้าลูกค้าผมมีงบน้อยการแข่งขันสูง ผมจะใช้วิธีนี้ในการทำโฆษณาให้กับเขานะครับ ก็สรุปประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ตามหน้าจอที่ผมเขียนตอนเริ่มต้นของวิดีโอเลยนะครับ ก็ หนึ่ง เลือกคีย์เวิร์ดน้อยๆ ใช้คีย์เวิร์ดที่เป็นวลีฟันหนูนะครับ ใช้ long tail keyword เพิ่มเข้าไป แล้วอาจจะปรับแต่งพื้นที่ที่จะแสดงโฆษณาเอาให้มันแคบๆหน่อย ใส่เป็นรัศมีก็ได้ แล้วก็ปรับแต่งเวลาด้วยไม่ต้องแสดง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอาช่วงกลางวันหรือช่วงคล้อยไปทางเย็นหน่อยแล้วแต่ว่าธุรกิจคุณเป็นอะไรทำคีย์เวิร์ดเชิงลบหรือ negative keyword ตะกี้ที่ผมทำให้ดู แล้วก็พยายามปรับแต่งข้อความโฆษณาคีย์เวิร์ดและเว็บไซต์ให้มันสอดคล้องกัน โดยดูคะแนนคุณภาพเป็นหลักนะครับ สิ่งที่จะดูผมเขียนไว้แล้วครับ ตัวชี้วัด ซี พี ซี คือ cost per click ดูว่ามันแพงหรือถูกคุณจะได้รู้ว่าไอ้งบโฆษณาคุณมีมันเหมาะสมด้วยหรือเปล่า ซี ที อาร์ คือเปอร์เซ็นต์การคลิกยิ่งสูงยิ่งดี ขอให้สูงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ยิ่งได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ยิ่งดีใหญ่นะครับ คะแนนคุณภาพหรือ Quality Score ขอให้ได้ เจ็ด คะแนนขึ้นไปคะแนนเต็ม สิบ นะครับ ได้ เจ็ด คะแนนขึ้นไปเป็นตัวชี้วัดครับ ทั้งหมดนี้ก็คือกลยุทธ์ที่คุณน่าจะใช้ แล้วผมแนะนำให้ใช้ในการทำ Search Ads สำหรับคนที่มีงบโฆษณาจำกัดครับ ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับ Google Ads ออกมาทุกอาทิตย์ ถ้าคุณสนใจ กดติดตามได้เลยครับ